เอาไม่ไปเขาบอกให้พี่แก้วไป
เห็นป่ะเนี่ยมันกินเนี่ยมันกินเนี่ย
โอ้โหทำไมตอบผมไม่
นิโคถือเองเนี่ยถือเอง
เขาเสียสละแบบไม่คิดเลย
ถือเอง
เอา
เออนั่นน่ะเห็นป่ะ
เหมาไปเลย
เออถือเองถือเอง
เดี๋ยวกูให้มึงไปอยู่ตรงนี้เลย
มันอยู่ตรงไหน
อ่ะ
ถ้าไปสนุกสนุกก็ได้แต่ผมจะไปคิดขายมันขายไม่ได้
ไม่ต้องสนุกเดี๋ยวกูให้มึงไปอยู่ตรงนี้เลยทำแหลก
มันดูใจเลยน่ะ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 
นอกจากผมต้องหาลูกผสมให้ได้สัก
หมดแล้ว
ตัว20 ตัวขายลูกผสม
หมดแล้วนิโคน่ะ
หมดแล้ว
ตรงนั้นได้2,000 อย่างเงี้ยนะขายได้
ยังไม่หมด
แน่
3-4 หมื่นนะ
เดี๋ยวกูให้มึงไปอยู่ทำแหลก
ก็ยังพอขายไม่ขาดทุนไง
หมดแล้วหมดแล้ว โบเบ๋โบเบ๋
มันไม่กินอันนี้ลูกมันกินอันนู้นลูกเขาให้กินอันนู้นลูก
เดี๋ยวกูให้ไปอยู่ตรงทำแหลกต่อให้ไป
มันกินนมค่ะ
หมดแล้วหมดแล้วหนู
ป้อนมันอีกไหมเอาอีกไหม
ตรงที่มึงอยู่ไม่ได้เอานะเอามาตรงนี้หมด
เดี๋ยวอันนี้ไปให้กระต่ายให้เสร็จก่อนไปกินข้าวก่อน
เราไม่ได้อยู่ที่เดิม
ไปกินข้าวก่อน
โอ้ยตัวนี้มันหิวจังเลย
เขาจะเอาเอาเนี่ยเขาก็ให้
กิจกรรมเขาอิ่มเอมอยู่แล้วเพราะเด็กมันเยอะ เขาก็อยากไป เขาไม่คิดถึงนะ
อะไร
สุนัขอะมันขายไม่ได้
กูไม่สนกูมีบีบี
คนรับเออ
มีบีบีกันมีนี่ไป
นั่นแหละเขารวยคนเดียว